ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเอ่อกิจกรรม passport ของชีวิต ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนหนึ่งของรายวิชาการรู้จักตัวเอง ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะแบบผ่าน final ซึ่งก็จะเครียดกันนิดนึง แต่ว่าเราก็จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้ให้ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายแล้วก็ได้รู้จักตัวเองไปด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็อาจจะแบบดูน่าเบื่อน่าเบื่อเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะตอนนี้รับบทเป็นผู้โดยสาร ซึ่งผู้โดยสารเนี่ยจะต้องใช้พาสปอร์ตค่ะที่จะได้ที่จะเดินทางไปในเส้นทางของความฝัน อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราก็ต้องขอแจกเป็นพาสปอร์ตตัวนี้ก่อนให้คน โอเค ซึ่งพาสปอร์ตอันเนี้ยพอเปิดออกมามันก็จะมีคำถามอยู่ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ตกแต่ง เดี๋ยวเราจะขอให้ทุกคนเนี่ยได้เขียนตอบคำถาม เขียนลงไปได้เลย แล้วก็จะมีพวกปากกาดินสอสามารถตกแต่งได้เต็มที่เลยค่ะ สามารถเขียนได้เลยนะ อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็ได้ตกแต่งพาสปอร์ตของเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาแชร์กันทีละคน แต่ว่าให้เลือกข้อที่เรารู้สึกว่าเราเต็มใจที่อยากจะแชร์ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากใครดี
ไอเด็ก
ใครเด็กอ่ะใครเด็กสุด <laughs> อ่ะโอเค
ครับเอ่อสวัสดีครับผมก็ผมเอ่อมีจุดแข็งและจุดอ่อนก็คือว่าผมพูดเก่งครับแต่ว่าจุดอ่อนคือพูดไม่รู้เรื่องครับ
เราก็ได้
อ่า
อ่า ก็เราสิ่งที่ชอบที่สุดคือการอยู่กับครอบครัวแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดคือการแข่งขันค่ะ
ใครต่อ
ผมว่าสิ่งที่ชอบและไม่ชอบที่สุด ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบทำงานอดิเรกตัวเอง ไม่ชอบพลังงานลบแล้วก็ไม่ชอบกดดันตัวเอง
ก็สิ่งที่ชอบเป็นความตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ชอบการโกหก
อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้เราได้ออกมาแชร์กันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้ตอนนี้เราก็มีกันอยู่สี่คน เดี๋ยวแบ่งกันเป็นคู่อีกก็ได้ แล้วคู่ของเราเนี่ยจะให้หนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่ตมของอีกคนผู้โดยสาร และเจ้าหน้าที่ตมเนี่ยจะทำหน้าที่ถามคำถามในพาสปอร์ตของผู้โดยสารค่ะ โดยเลือกมาคำตอบอันไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเราสนใจแล้วก็สามารถถามเขาได้ พอถามเสร็จแล้วตอบคำถามเสร็จแล้วเนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่ตมค่ะ ใช้เอ่อตัวปั๊มปั๊มลงไปในสมุดของผู้โดยสารแล้วก็ผลัดกันค่ะ โอเคก็เริ่มได้เลยค่ะ
ให้ให้ครบเลยใช่ไหมสองฝั่ง
ใช่ใช่ใช่ วนๆได้เลย และทีนี้ต่อมาก็เราอ่ะได้รู้แบบมุมมองใหม่ๆของเพื่อนๆแล้ว แล้วก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะแจกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น wording card ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกคนอ่ะเขียนกำลังใจจะเขียนให้ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะเขียนให้กับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะแจกให้คนละใบก่อน ถ้าเกิดว่าอยากเขียนเพิ่มเติมก็สามารถหยิบตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเค ทีนี้เนาะเราก็ได้เขียนให้กำลังใจคนอื่นแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนให้กับเพื่อนๆเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเขียนให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม
ครับ
ทีนี้พอเราได้รับ boarding card แล้วเดี๋ยวทีเราก็จะมาส่งกิจกรรมกันค่ะ โดยเราอยากถามความรู้สึกเพื่อนๆทุกคนว่าพอได้ทำกิจกรรมทุกอย่างไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวให้แบบทีละคนได้เลยค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการทำกิจกรรมในวันนี้ เริ่มจาก
สนุกครับ
ครับก็รู้สึกเอ่อ fulfill มากเลยครับ หลังจากที่ได้เอ่อสอบปลายภาคไปทั้งหมด หนึ่งวิชาถ้วนก็รู้สึกว่าเครียดมาก แล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่าทำให้เอ้ยไม่รู้จะอ่านหนังสือยังไงดีก็เลยแบบนอนกลิ้งอยู่ตลอดเวลาพอได้ตื่นมาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามีกำลังใจที่อยากจะไปอ่านหนังสือต่อ แล้วก็พร้อมที่จะจบปีสองเทอมหนึ่งครับผม
ก็สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็สร้างสรรค์มากๆแบบเป็นเป็นพื้นที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบได้มาอาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆให้เราได้รู้จักเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้น
อืม รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกดีที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันทำให้สบายใจขึ้นแล้วก็ฮีลใจได้เยอะขึ้น
ครับก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนรู้จักตัวเอง แล้วก็ แคร์คนอื่นและแคร์ตัวเองมากขึ้นครับ
โอเคค่ะ ก็จากการที่เราได้ทำทั้งตอนแรกแล้วเราได้ทำทั้งพาสปอร์ตก็เป็นการได้เหมือนกับการทบทวนตัวเองแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ออกมาแชร์กันว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าเราแบบมีความสามารถพิเศษอะไร หรือว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร แถมเราได้ลองแบบให้ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตมกับการได้เป็นผู้โดยสาร เราก็ได้รู้จักเพื่อนเพื่อนของเราเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายเราก็คือการที่เราได้เขียน boarding card กับการเป็นการให้กำลังใจส่งต่อความรู้สึกดีๆกับคนอื่นค่ะ โดยเราก็อยากจะแบบถามคำถามคำถามหนึ่งเพื่อทุกคนว่า เราได้รับอะไรบ้างจากการทำกิจกรรมนี้ค่ะ ก็ขอตัวแทนสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะใครก็ได้ว่าเรารับอะไรจากกิจกรรมนี้
ได้รับ
ค่ะก็เราก็รู้สึกว่าแบบหลังจากทำกิจกรรมนี้แล้วก็สิ่งสิ่งที่ได้รับคือมีเยอะมากๆเราอาจจะยกตัวอย่างเป็นแบบการได้รู้จักเอ่อ อ่าในการค้นหาตัวเองมากขึ้นแล้วแบบจริงๆแล้วเราแบบภูมิใจอะไรที่สุดหรือว่าคือจริงๆเราก็มีเป้าหมายชีวิตเยอะแยะแต่ที่เอามาเขียนตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่รู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆในมุมมองต่างๆด้วยค่ะ
ครับผมขอขอเสริมว่าบางทีเราก็ลืมไปว่าเราอยากจะทำอะไรกันแน่ในชีวิตอะไรเงี้ยตอนได้มานั่งจดจ่อและเขียนในพาสปอร์ตจริงๆก็ได้รู้หรือว่ากลับมาจำได้ว่าเอ้ยบางทีที่เราอยากจะทำแบบนี้เป็นเพราะว่าอะไรสมัยก่อนเราเคยเป็นคนยังไงแล้วก็ตอนนี้เรากลายเป็นคน แบบไหนแล้วครับ
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นการส่งเสริมให้เราเนี่ยตระหนักรู้ในตัวเอง การตระหนักรู้ตัวเองเนี่ยคือความเข้าใจความคิดความรู้สึกแล้วก็ศักยภาพของตัวเองค่ะ ส่วนการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยก็คือเป็นความคิดของการยอมรับตัวเอง ประเมินตัวเองว่ามีคุณค่า แล้วก็มีความนับถือตัวเองค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ทั้งการตระหนักรู้ตัวเองและการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตที่มีที่อย่างมั่นคงแล้วก็อย่างมีความหมายค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้สำรวจตัวตนค้นพบคุณค่า แล้วก็เสริมสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองค่ะ และสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะให้แบบข้อคิดกับทุกคนเลยว่า วันนี้เราคือได้ผ่านทั้งการเขียนพาสปอร์ตแล้วก็ได้การได้เป็นด่านตรวจมันเป็นเหมือนการที่เราได้ตรวจสอบคุณค่า แล้วก็ความคิดของตัวเราค่ะพร้อมที่จะขึ้นเครื่องเข้าสู่การใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจและการค่าจริงๆค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ขอจบการจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ